เอาละทุกคน วันนี้เราจะหมานเห็ดผึ้งจริงๆเนาะสาวเปีย วันนี้สาวเปียจะพาตามล่าหาเห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ
นี่มีแต่สวยๆเลยค่ะ
โอ้ยมีแต่ดอกสวยๆเลยครับทุกคน ดอกแบบสมบูรณ์เลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ ยังไม่ได้แก่นะคะ ดอกน้องใหญ่เฉยๆ
ดูที่ท้องนะครับทุกคน
ดอกสมบูรณ์
ถ้าเกิดแก่ท้องจะเหลืองเนาะสาวเปีย
ค่ะ
สวยมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่า FC ใหม่ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 15 แล้วนะครับ เดือนมิถุนายนครับ ปีพ.ศ. 2565 วันนี้ก็มาพิกัดเดิมครับ ป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็เข้าป่าล้อหาเห็ดเหมือนเดิมครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะหาเห็ดอะไรเลยครับ วันนี้เมื่อวานเห็ดห่างมากครับ เห็ด เป็นแบบนี้ครับที่ผมหาทุกวันเนี่ยครับ ช่วงที่พวกผมได้เห็ดก็ไม่ได้ถือว่าออกนะครับ เห็ดออกที่มันออกครับ ออกเป็นบางที่ครับ ไม่ได้ออกไปทุกที่เหมือนตอนแรกครับ เห็ดก็มี น้ำก็มีแล้ว แดดก็มีแล้วแต่เห็ดยังไม่มีครับ ไม่รู้ว่าจะรออีกกี่วันครับทุกคน ฟ้าลายเห็ดทุกวันเลยนะครับ ปกติฟ้าลายเห็ด 2-3 วันนี่มีเห็ดให้เก็บ แดดร้อนอบอ้าวหน่อยนี่ร้อนเห็ดออกครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะยังไง เอาละครับทุกคน เดี๋ยวมารอลุ้นกับบ่าวไทยกับสาวเปียครับ ว่าวันนี้พวกผมจะหมานหรือเปล่า ไปรอรับชมกันเลยครับ ดอกแรกให้กับหมานของเราครับทุกคน วันนี้จะเดินเห็ดผึ้งเนาะสาวเปีย
ค่ะ
มาครับ เอาละทุกคนวันนี้เราจะหมานเห็ดผึ้งจริงๆเนาะสาวเปีย วันนี้สาวเปียจะพาตามล่าหาเห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ
นี่มีแต่สวยๆเลยค่ะ
โอ้ยมีแต่ดอกสวยๆเลยครับทุกคน ดอกแบบสมบูรณ์เลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ ยังไม่ได้แก่นะคะ ดอกน้องใหญ่เฉยๆ
ดูที่ท้องนะครับทุกคนถ้าเกิดแก่ท้องจะเหลืองเนาะสาวเปีย
ดอกสมบูรณ์ ค่ะ
สวยมากครับ เห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งขาลายครับ
โอ้ดอกยังไม่ได้แก่นะคะ
ดอกโอ้ยดอกสมบูรณ์นะครับทุกคนขาใหญ่มาก เอาละครับวันนี้พวกผมจะหมานเห็ดผึ้งโอ้ยดอกสวยๆครับ
กำลังบานเนาะบ่าวไทย
สมบูรณ์มาก เจอดอกสวยๆแล้วครับแต่ก็ดอกที่เราเก็บมาก็สวยทุกดอกเนาะสาวเปีย
ค่ะแค่น้องบานเนาะ
แค่น้องไม่ใช่บานด้วยสาวเปียดอกใหญ่เฉยๆ ได้แต่แบบนี้นะครับทุกคน เมื่อวานไม่ได้เข้ามาครับบานหมดเลย
นี่บานเลยค่ะ
ยังบานสวยอยู่นะครับเพิ่งบานครับผมว่า โอ้ยดอกน้องสวยมากครับ เห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งขาลายเนาะโอ้ยเมื่อกี้สาวเปียบอกขาสั้น ขายาวมาก เห็ดผึ้งดำครับ โอ้โหขาน้องทุกคน ขาใหญ่มากครับ
ขาอ้วน
ดอกนี้ก็ไม่ยอมแพ้ครับ ดอกสวยๆเลยครับ
ขาอ้วน
โอ้ยดอกน่ารักมากเลยสาวเปีย ออกห่างๆเนาะสาวเปีย
ค่ะแต่ว่าก็เห็นบ่อยอยู่เนาะบ่าวไทย
มีแต่ดอกสวยๆครับ เห็ดแดงครับ ดอกสวยมากเลยครับผม เห็ดผึ้งไข่ครับ เห็ดผึ้งขมิ้นครับ
โอ้ดอกสวยมากเลยค่ะ
อีกดอกหนึ่งครับเห็ดผึ้งขมิ้น อู้ดอกสวยๆเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดผึ้งมองหรือเห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ ดอกสวยๆเลยครับผม เห็ดผึ้งดำครับ โอ้ยขาใหญ่มากเลยครับ
สวยมากเลยค่ะ
เมื่อกี้เราเกือบเดินไปแล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ
มองไม่เห็นครับอยู่ใต้ใบตอง เห็ดผึ้งมองดำครับ ดอกเริ่มแก่แล้วครับผม เห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งขาลายครับ เห็ดผึ้งดำครับผม ดอกแฝดสาม
โอ้สวยมากเลยค่ะ
โอ้ยดอกนี้ดอกสวยมากเลยครับทุกคน ดอกเล็กโอ้ยขาเล็กมาก เห็ดผึ้งดำครับ โอ้ยดอกสวยๆเลยครับ ดูน้องออกทุกคน
โอ้ขายาวมาก
ออกแบบนอนๆเลยครับ
อยู่ในท่อนไม้
โอ้เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งไข่มันจะสวยๆเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ขายาวมากเลยครับ
ออกแบบนอนๆเลยค่ะดอกเนี้ย
พอได้เล็มเนาะสาวเปียวันนี้
ค่ะ
รอเห็ดออกใหม่ครับ ป้าทุกคนครับ ดูสาวเปียเจอเห็ดผึ้งเลือดผึ้งขาลาย้
โอ ดอก
อู้ยน้องออกแบบนอนๆนะครับไหนดูใต้ท้องหน่อยสาวเปีย ไม่ได้แก่นะครับนี่ทุกคน เห็ดผึ้งขมิ้นครับ เห็ดผึ้งมองดำครับ แก่แล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เอาไปทำเชื้อครับ ใครต้องการเชื้อเห็ดก็สั่งได้เนาะสาวเปีย อันนี้พวกผมก็เก็บไปส่งออเดอร์เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ให้ออเดอร์ค่ะ
โอ้ยน้องอยู่ในที่รกมากเลยครับทุกคน ได้ไหมนี่สาวเปีย
ได้อยู่ค่ะแต่แมลงกินขา
เห็ดปวกดอกเดียวครับทุกคน
แบบนี้น้องชอบออกดอกเดียวค่ะ แต่ถ้าเห็ดปวกดอกเดียวออก เห็ดปวกก็จะออกนะคะ แต่ไม่รู้อีกนานหรือเปล่า โอ้โห ดอกยังสวยเลยค่ะ
เห็ดผึ้งไข่ออกกับเห็ดผึ้งมองเลยครับทุกคน ดอกน่ารักมาก กำลังจะกลับไปหารถนอกสาวเปีย
ค่ะ
โอ้ยมีแต่ดอกสวยๆครับเห็ดผึ้งไข่เห็ดผึ้งเลือดวันนี้ เห็ดแดงหนาครับ โอ้ดอกสวยมากเลยครับทุกคน เห็ดผึ้งดำครับ โอ้ยดอกสมบูรณ์มากเลยครับ ดอกสวยๆเลยครับ เอาละวันนี้เจอเห็ดปวก2ดอกเนาะสาวเปีย ปกติเจอวันละดอกครับวันนี้เจอ2ดอก
แสดงว่าเราจะหมานนะคะวันนี้
จะมาหรือเปล่านะเห็ดปวก แป้งครับ ดอกสวยมาก เห็ดผึ้งไข่ครับ
ยังสวยอยู่ค่ะ
โอ้ยบ่าวไทยคิดว่าแก่แล้วครับ
มาไทยว่าท้องเหลืองหรือเปล่า
ดอกนึงครับ
โอ้ยขา
ป้าทุกคน
อย่างตันเลยค่ะดอกนี้
ดอกหนึ่งครับ โอ้ขาใหญ่มากเลย เห็ดหลังแรกก็ยังมีให้เก็บนะครับทุกคน
โอ้ยค่ะ
หลอยออก มีดอกหนึ่งครับ เพิ่งมองดำครับ น้องยังสวยอยู่นะครับโดนแมลงกิน เห็ดละโงกดอกแรกของวันครับ
เราเหลือไว้เมื่อวานเนาะบ่าวไทย
เหลือดอกเหลือไข่เล็กมันไว้ เห็ดบดขอนอีกแล้วครับทุกคน จะออกน้อยมาก
โอ้น้องออกอยู่ข้างล่างบ่าวไทย
อยู่ก็อยู่ข้างล่างทุกคน อยู่ที่รกๆ
อยู่ข้างในนู้น ดอกยังสวยอยู่ค่ะ
หมดยังข้างล่าง
ตรงนี้มีแค่ดอกเล็กนี่ตรงนี้ป่าไทย ดอกเล็กครับ
ตอนนี้ก็จะได้หาลายกลับบ้านแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็9 โมงกว่าแล้วครับ อากาศร้อนมาก แดดไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าร้อนอบอ้าว ปกติอากาศแบบนี้ร้อนเห็ดออกเนาะสาวเปีย แต่ไม่มีเห็ดครับ เอาละครับ เดี๋ยวพวกผมก็จะออกไปหารถแล้วก็ไปหาที่ปิดคลิปแล้วครับ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูผลงานวันนี้ของบ่าวไทยกับสาวเปียครับผม ไม่คิดว่าจะหมาเนาะสาวเปีย
ค่ะหมานเหมือนเดิมค่ะวันนี้
หมานเฉยครับวันนี้ครับทุกคน อุ้ยมีแต่ดอกงามๆครับวันนี้หมานเห็ดผึ้งเนาะสาวเปีย
ค่ะวันนี้หมานเห็ดผึ้ง
เห็ดละโงกได้ดอกเดียวแล้วได้เห็ดผึ้งอะไรบ้างสาวเปีย
ได้เห็ดผึ้งไข่ค่ะเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งขาลายแล้วก็เห็ดผึ้งมอง เห็ดผึ้งน้ำอ้อยก็ได้เนาะบ่าวไทย
เห็ดผึ้งมองกับเห็ดผึ้งน้ำอ้อยก็อันเดียวกันละสาวเปีย <laughs> เป็นเห็ดผึ้งมองดำเนาะผึ้งน้ำอ้อยเห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งมองดำ
นั่นแหละครับแล้วก็เห็ดผึ้งไข่ผึ้งเลือดผึ้งดำครับเห็ดปวกได้2ดอกครับผมเห็ดละโงกได้ดอกเดียวเห็ดละโงกบานได้สองสามดอกเนาะสาวเปีย
ค่ะเห็ดแดงหนาก็ได้เห็ดหลังแรกก็ได้ดอกเดียวค่ะไม่รู้ยังไงเห็ด
ฟ้าลายเห็ดจนว่าหายลายเห็ดเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ลายจนว่าปกติเวลาฟ้าลายเห็ด 2-3 วันเนาะสาวเปีย
เห็ดจะออกค่ะ
เห็ดจะออกครับแล้วอากาศร้อนอบอ้าวแบบนี้ครับเห็ดชอบมากครับทุกคน ถือว่าหมาอยู่ครับทุกคนวันนี้เห็ดมีแต่ดอกสวยๆเลยครับ เอาละครับทุกคน สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราบ่าวไทยนะครับและก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วแต่